นั่น โอ้ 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 เย้ ยก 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 ยกขึ้น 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 เหลือเกลือทึบละ ป้าโธ่ มานเลย ยกอีก นี่
เบาๆ
โอ้ ซิวๆ ซิวๆ โอ้ พู้น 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 เห็นบ่ เหลือเกลืออยู่พู้นเลย
เว้ย
เอ้ย กราวกลายอะ เบิ่ง ส่ำนี้
ไดโนเสาร์
เออ มัน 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 โอ้ ปะหมาก 10 หมาก 20 เลย ว้าว ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรกนะ นี่ จะหนาวไปเลย เบิ่งหน้าคนใส่มัน
โอ้ คัก
อ๋อ
ว่าละนะ
เอ้ย ว่าละนะ อย่าฟ้าล่มเศร้านะนายนี่เบิ่ง โอ้ กระเรื่องอยู่นี่แล้ว เออ
ว้าย โอ้ย ลายสัตว์
โอ้ โคตรจึงกองเลย เบิ่งจำนวนกับเฮา โอ้ เถอะ เปลาะเหลาละเจนเออ เจน
สอง
สอง
สาม
สาม เอ้า
นี่อุ่นเรา รอต้องส่งกันเรา โอ้
มีตัวลาย
รู้สึกรอต้องส่งเด็ดหนึ่งไทยลูกอะอย่ารอ
สบายดีและสวัสดีตอนเช้า มื้อนี้มาพ้อกับเฮาเช่นเคย พาไปยามกับยามแหนบเนาะ นะ อยู่ทุ่งนอกทุ่งนาพุ้นละ อากาศเช้าๆ ยามนี้หนาวหลาย โอเค จะเป็นแนวใดไปเบิ่งนำกัน เขาต้องปิดปากเอาไว้ บางคนคิดว่าโจรหรือเปล่า
บ่
คนรอคือกันเนาะ ตั้งใด ไปกันเลย เบิ่งว่าสิจื่ออยู่บ่ บ่อนใส่หั่นนะ อากาศโคตรหนาวหลาย น้ำหมอกกำลังลงพอดี นะ บ่อนเหยียบตีนจะเปียกหมดนี่ หนาวจนตัวสั่น กำลังตามหากับดักอยู่ ซอกยังบ่เห็น ยังบ่แน่ใจว่าใส่หรือบ่อยู่นี่ ก็บ่มีร่องฮอยว่ะ
เสียอุกดขวด
โอ้
ครอบหนักอีกแล้วเลย
ใช่ หรือว่าเขาลักเข้าไปวะ
ไม่เอาลัก
ซอก ซอก ซอกบัดนี้
ละนะ รู้แล้วเพื่อน
เออ หนูตัวใหญ่บ่ เอากับดักเข้าไป เว้ย มันคิดว่ามันใส่อยู่ลุ่มพุ้นน่ะ ซอกแทบตายนี่ อยู่นี่นี่ เห็นบ่ พุ้น ลงไปเอา
แกะ
ตั้งเอี้ยเอ้ย เมาคอลลาเจนแหละ เออ นี่บ่ถึก เบิ่งนี่ลูกงูน้อย งัว คือจะหนาวหลาย มา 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 งิ้ว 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 มาให้เกลือนี่นะ โอ้ บ่ต้องย้าน บ่ต้องย้าน จะให้อาหารแซ่บๆ นะ ไป ຄາດວ່າຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ ມາດ້ວຍຄວາມຕັ້ງໃຈເດ້ນີ້ ມາແຕ່ເຊົ້າໆ ນີ້ ອາກາດໜາວໆ ເບິ່ງ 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 ເບິ່ງ. ໂອ້ ເບິ່ງ
Riyo rin ri khai na. Ra ye lo ko kup.
ຈິນອມັນຄວາມຄັກນີ້ ມັນຕະກລຸກໄປນີ້.
Ra ye lo kan ri.
ຖ່າຍແລ້ວບໍ່ຖືກ.
ເຊືອງ.
ເອີຍ ແຊງ ຕັ້ງບໍ່ຖືກ. ມົວໄປເລີຍ. ເບິ່ງຕົວນີ້ ຕົວນີ້ບໍ່ຖືກອີກ ຕາຍຫ່າ. ແຕ່ວ່າພຸ້ນ ໂອ້ ພຸ້ນ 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 ເห็ນບໍ່? ເຫຼືອເກືອຢູ່ພຸ້ນເລີຍ. ໄປເອົາແມ. ນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍວ່າແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງມີຊຸມກູບຫັ້ນນະ.
ເອີຍ
ເອີຍ ກຣາວກລາຍ <laughs> ເບິ່ງ ນີ້ ມາແຕ່ຊຶງນຳເດ້. ໂອ້ ແສງ ຢໍນັກ ກັດນັກງາກລາຄົດເຕີ ເບິ່ງ ສ່ຳນີ້
ໄດໂນເສົາ.
ມັນ ບໍ່ຕ້ອງໄປໂທດຫຍັງຫຼາຍດອກ ສ່ຳນີ້ກໍດີແລ້ວ. ເບິ່ງຢູ່ນີ້ເດີ ເບິ່ງ ໂອ້ ປາໝາກສິບໝາກຊາວເລີຍ. ວ້າວ ຕົວນີ້ໃຫຍ່ກວ່າຕົວແລກນະ. ນີ້ ຈະໜາວໄປເລີຍ. <laughs> ເບິ່ງໜ້າຄົນໃສ່ມັນ
ໂອ້ ຄັກ.
ນີ້ ແບບນີ້ແຫຼະຄົນໝານນີ້ ໄດ້ແຕ່ໝານໜູນີ້ແຫຼະ. ຢາກຈະໝານໃຈເຈົ້າເດ້. ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າງຽບສະຫງົບສຸກໃຈ ມາລະບາຍອາລົມອາກາດ ແໝ ອາລົມໃຈຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຍາມເຊົ້າໆນີ້. ນົກກະລອກ ນົກກະລຽນ ເບິ່ງດູ.
ແມ່ນ ເຫັນພວກກີ້ ພວກສະເລຍກິວ ເບລິໂອ ອັນនោះ ເຮັດເພື່ອລຸກມຸກ.
ເສຍດາຍມັນບໍ່ຖືກ ມັນເປັງກລີມັນພໍ.
ແກະສອ
ເບິ່ງ ແກະເສາະແກະເຊື່ອງ. ຄືວ່າເຫັນຫຍັງວະ? ນັ້ນ ນັ້ນ ໂອ້ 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 ເຢ ຍົກ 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 ຍົກຂຶ້ນ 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 ເຫຼືອເກືອຕຶບລະ ປ້າໂທ້ ມານເລີຍ ຍົກ ນີ້
ເບົາໆ.
ໂອ້ ຊິວໆ ຊິວໆ. <laughs> ໂອ້ ຫຼໍ່ແລ້ວ ເປີໂອ ເປີກຸບກໍກາຣນີ້ ແລ້ວກໍດີ ເສື້ອປູເສື້ອຂອງລາວກີ້.
โอ้ แปลกเลยกิน บ่ถืกแล้วอันนี้นะ ว่างเปล่าอะ
ป้า
มันละพัดมาขุดอยู่นี่ นี่เบิ่ง
แต่มันแนะนำเลย
โอ้ ใหม่ๆ นี่
เป็นบ่เรื่องคือ มันเป็นเกลื่อนนะ
มันย่านนะ บ่มี ฮะ เบอร์ รอดเลย สตัลสุ
นี่ สาม สี่ สาม หก นี่
มีไผแน่มักบรรยากาศแบบนี้ หลังเก็บเกี่ยวข้าวไฮ่ข้าวนาแล้ว ไปใส่กอกใส่กับ กับดักนอกกับดักหนูแบบนี้นะ อากาศหนาวแบบนี้ได้กินหนู กินปิ้งหนูว่าซั่น คักๆ เลย นี่เฮาสองเสี่ยวนะ ได้พากันออกล่าหนู แต่ก็โดนอยู่หน่อยหนึ่ง โอ้ย บ่ถืก บ่ถืกเด้ เสียความหมาน เสียความพยายามเท่านั้นแหละ โอ้ หนูมันมีหลาย แต่ว่ามันบ่ถืก มันบ่ถืกยามมันไปเนาะ มันก็เลยบ่โดน
ว่าละนะ
เอ้ย ว่าละนะ อย่าฟ้าล่มซ่าวนะนายนี่เบิ่ง โอ้โห กระเรื่องอยู่นี่แล้ว
ว้าย โอ้ย อะ ลายสัตว์
โอ้ โคตรจึงกองเลย นี่
ทำลายสัตว์อีกมั้ง
โอ้โห ครับ
นี่หน้าตา
บ่ได้ทำลายเด้อ เฮามาใส่มันซื่อๆ เฮาบ่ได้มาทำลายเนาะ อันนี้เฮามาช่วยแบบกำจัดตัวที่มันกินข้าวนี่หมดเลยนะ นี่เบิ่งไหม ข้าวก็ล้มอีก หนูก็หลาย เฮาก็จำเป็นเลยต้องกำจัดกำดักใส่เว้ย แบบนี้แหละ หากิน มีแนวคบแนวกินย้อนมาในนี่แหละ พวกมันกินข้าวเฮา เฮาก็กินข้าวแทน นี่ กิน เฮาก็กินหนูแหละ ตอบแทนกันไป แบบนี้ละ ลุยแหละ อีกทีน้องเซ ตัวที่สุดท้ายแล้ว บ่ถืกละ แต่ก็ยังไคแน่ ยังโดนตัวที่อื่น
นี่ว่าน้ำนะ เรากินน่ะละกวดเลย
ปาโถ ตัวนี้น้ำโอเค
เราคุณตู้
เราที่นี่รู้ไว้ปะ โอ้ ตู้ความตุก
นี่นะเลียนเลียดกี่หาเอ็ด
มองโหด มองโหด
ขี้อันนกอ่ะนี่ เฮ็ดคูณ
ผมสังครีมเนาะ
เสียเสื้อโอ้มา
เดี๋ยวน้องเงี้ยมาสั่น
โอ้โห สาม
นี่เฮาจะมากวดเบิ่งจำนวนกับเฮา โอ้ เถอะ เปลาะเราละเจนเออเจน
สอง
ประมาณ สอง
สาม
สาม นี่เด้อ เอ้า
นี่อุ่นละ รอต้องส่งกันเรา โอ้
มีตัวลาย
รู้สึกรอต้องส่งเด็ดหนึ่งไทยลูกอย่ารอ
โอ้ย มีแต่ปลาย่าง
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อ้าย ทำไมตู้ไม่ปรุงอ้าย
11 12 14 15 16 17 18
แม่นนี่
8 19 ล่างดู
19 สมุอักติไกเปอร์
เออ
เซอร์
ก็มาพัฒนา มวยเนาะ
อีต้องนับเม
แน่
นับเม
ลาดมวย
นับเม
18 หนึ่งสอง
เอากัน
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ได้จักตัว
แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 นะ
ปลามวย
หยุดก่อน หยุดก่อน
เฮาก็บ่ได้ได้หลายจักตัว
ได้ส่ำนี้
สามตัวก็พอกินละเด้
ได้สี่ตัว แต่ว่าตัวหนึ่งหายแล้ว
ตัวหนึ่งหายย้อนบักอันนี้แหละ
<laughs> บ่ ย้อนเฮา เดินทาง โอ้ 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 กับเพื่อนกับพ่อกันแล้ว ต้องมาเจอกับเส้นทางที่เป็นแบบนี้เหรอ เอ๊ะ ดูในจังหวะคนขับก็เป็นแชมป์ระดับอาเซียน <laughs> บายบายทุ่งนา เนี่ย แต่มันก็มีประโยชน์
ลำได้ตัวไหนอะ หากันนะเซ่ระแคมจัด ออกกำลังกาย
เละ ในที่สุด
<laughs>
ຕ້ອນຮັບເປັນຢ່າງດີເດີ ໄຟນີ້ ໄຟນີ້.
ຟັງພາສາໂທເສຍ.
สิ่งที่ทำให้เราอบอุ่นได้ก็คือนี่ กองไฟนี่แหละ ບໍ່ຕ້ອງລໍຖ້າໃຜໃຫ້ມາໃຫ້ຄວາມອົບອຸ່ນດອກ. สำหรับคลิปก็พຽງเท่านี้แหละ ບາຍບາຍ. ໂອ້ ປະເຕີ.